ยานพาหนะสามล้อที่เราเห็น อาจมีต้นกำเนิดไม่เหมือนที่คิดไว้ ดูให้จบจะรู้ความจริง มีต้นแบบจากญี่ปุ่นยุค 1950 หลังสงครามโลก บริษัทไดฮัตสุและมาสด้าผลิตรถสามล้อเล็ก เช่น ไดฮัตสุมิด7ปี 1957 และมาสด้า K360 รถเหล่านี้คือออโต้ริกชอที่ใช้เครื่องยนต์ไม่เกิน 360 ซีซี เดิมใช้ขนส่งสินค้า ราคาถูก ประหยัดน้ำมัน เป็นตัวช่วยสำคัญฟื้นฟูเศรษฐกิจญี่ปุ่นหลังสงครามโลก ไทยเริ่มนำเข้าและดัดแปลงช่วงทศวรรษ 1960 มีการปรับตัวถัง มีที่นั่งโดยสาร ตอบโจทย์คนไทย หลักการเน้นความคล่องตัวและราคาเข้าถึงง่ายยังคงอยู่ สะท้อนจิตวิทยาผู้บริโภคที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์ชีวิต งานวิจัยชี้ ยานพาหนะเล็กมีประสิทธิภาพในจราจรหนาแน่น จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ไทยที่เป็นที่รักและไม่เหมือนใคร ชอบเรื่องราวมหัศจรรย์แบบไทยๆ กดติดตามไว้รอดูนะคะ